หลอดไฟนีออน หรือหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ ที่ให้แสงสว่างกับเรา จริงๆแล้วเนี่ยมัน มันไม่ได้สว่างตลอดเวลา อย่างที่เราเห็นนะ มันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับถี่มาก ภายในหนึ่งวินาทีนี่มันเกิดดับไม่รู้กี่ร้อยหรือพันครั้ง เนื่องจากมัน มันถี่มาก เราก็เลย เห็นเหมือนกับว่ามันสว่างตลอดเวลา อันนี้ก็คล้ายๆกับโทรทัศน์หรือว่าจอคอมพิวเตอร์ จริงๆแล้วมัน มันดับ มันสว่างแล้วมันก็ดับสว่างแล้วก็ดับ อย่างเร็วมาก หนึ่งวินาทีนี่มัน สว่างแล้วก็ดับนี่เป็นร้อยเป็นพันครั้ง หนึ่งวินาทีนี่เราอาจจะคิดว่ามันมันสั้นนะ แต่ว่า สามารถที่จะซอยย่อยออกมาเป็นพันส่วนก็ได้ภายในหนึ่งวินาทีเนี่ย อย่าง นาฬิกา ในคอมพิวเตอร์ข้างหลังของเราเนี่ย เขาซอยวินาทีออกมาเป็น เป็นพันส่วน ขณะจิตของคนเราแต่ละขณะแต่ละขณะมันก็ ถี่ยิบขนาดนั้นแหละ ก็คือว่าภายในหนึ่งวินาทีมันเกิดดับเกิดดับ เป็นร้อยหรือเป็นพัน คราวนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องจิตใจของเราอย่างไร คืออารมณ์ความรู้สึกเนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับเรา ที่เราเห็นเหมือนกับว่ามันอยู่ได้เป็นวันๆ หรือว่า อยู่ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันเกิดมาแบบเป็นดุ้นเป็นก้อนนะ ความโกรธนี่มันก็ มันเกิดดับเกิดดับ เหมือนกับไฟนีออนนี่แหละ ในขณะจิตหนึ่งนี่มันก็ เกิดดับถี่มาก มันถี่จนกระทั่งเรารู้สึกเหมือนกับว่า ไอ้ความเกิดไอ้ความโกรธเมื่อชั่วโมงที่แล้วกับความโกรธตอนนี้เป็นอันเดียวกัน แต่มันไม่ใช่มันคนละอัน สติของเราก็เหมือนกันสติของเรานี่ก็เกิดดับเกิดดับ มันไม่ใช่ว่า มันจะต่อเนื่อง อันนั้นไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสติของคนเราเนี่ย มันเกิดแวบหนึ่งแล้วมันหายไป มันก็ไม่สามารถที่จะจะละความโกรธหรือว่าจะละอารมณ์ความรู้สึกได้ บางทีฟังครูบาอาจารย์บอกว่าเมื่อมีสติ เมื่อรู้ทัน ความรู้สึกนึกคิด ที่เกิดขึ้น ทันทีที่รู้ทันด้วยสติ ไอ้ความคิดความนึกต่างๆมันก็หลุดไป แต่ว่าในประสบการณ์ของเราเราจะบอกว่าโอ้ก็มีสตินะก็รู้นะว่า โกรธนะแต่ทำไมมันยังโกรธอยู่ได้ อันนี้ก็เพราะว่า ตัวรู้หรือสติของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นแวบหนึ่ง แล้วก็ดับไป ถ้ามันเกิดขึ้นต่อ หลายๆแวบหลายๆขณะจิตอย่างต่อเนื่อง ก็สามารถที่จะ เปลื้องจิตให้หลุดจากอารมณ์ได้ แต่ว่า สติที่ยังอ่อนอยู่เนี่ย มันเกิดขึ้นแวบหนึ่งแล้วดับไปดับไปแล้วไม่เกิดขึ้นต่อหรือเกิดขึ้นอีกสองสามแวบแล้วหายไปเลย มันก็ไม่ต่างจากไฟนะที่กำลังไหม้แล้วเราฉีดน้ำเข้าไป ฉีดน้ำเข้าไป สองสามครั้งแล้วหายไปเงี้ย ไฟก็อาจจะชะงักไปเดี๋ยวเดียว แต่พอน้ำหมด มันก็ลามใหม่ แต่ถ้าเราฉีดน้ำแบบ พุ่งขึ้นเป็นสายเนี่ยหลายๆครั้งอย่างที่เราเห็นเขาเวลาเขาฉีดน้ำรถดับเพลิงเนี่ยมันจะพุ่งเป็นสายๆเป็น พุ่งหลายๆครั้ง นะ ถ้าพุ่งหลายๆครั้งติดต่อกันเนี่ย ไฟมันก็ดับได้ในที่สุดแต่ถ้าพุ่งครั้งสองครั้งแล้วก็หายไปไฟมันก็ ชะงักได้เดี๋ยวเดียว แล้วมันก็โหม โหมใหม่ตั้งหลักใหม่ได้ เพราะว่าเชื้อยังมีอยู่ นะไฟอารมณ์ไฟโทสะนี่มัน มันมีเชื้อนะ เชื้อมันมาจากไหนเชื้อก็มาจากจิตที่ปรุงแต่งนั่นแหละ จิตที่คิดวนคิดเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆมันคือเชื้อที่ทำให้ไฟโทสะเกิดขึ้น พอมันเกิดขึ้นแล้วเราเพลินเรามีสติรู้ รู้วับ โทสะมันก็ชะงักไป และถ้าเรารู้ต่อปั๊บ หลายๆแวบหลายๆขณะจิตติดต่อกันต่อเนื่อง ไฟโทสะก็จะค่อยดับไป หรือถ้าสติมันเร็วมากเนี่ยมันก็ ไม่เปิดโอกาสให้ความโกรธเนี่ยมันขึ้นได้อีก เพราะโทสะนี่มัน มันต่างจากไฟอย่างหนึ่งไฟนี่มันเกิดขึ้นต่อเนื่องแต่โทสะนี่มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับ ถ้ามันดับแล้วไม่แล้วมีสติคุมเอาไว้ มีสติรู้เอาไว้อย่างต่อเนื่อง มันดับแล้วมันก็ เกิดยากแล้วคราวนี้ แต่ถ้าสติอ่อนสติดับแล้วสติไม่เกิดขึ้น มาแทนอีกอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับไฟเนี่ยไฟนีออน ถ้าสติของเราไม่เกิดดับเกิดดับอย่างทียิบต่อเนื่องเหมือนกับไฟนีออนมันก็เหมือนกับว่าไม่สว่าง มันก็สว่างสว่างดับดับสว่างสว่างดับดับ นะ ก็ ไม่สามารถจะขับไล่ความมืดออกไปได้ ในที่สุด และพอดับเกิดดับเกิดดับสว่างดับสว่างดับได้ไม่นาน หมดแรงซะก่อนนะเช่นไฟอ่อนเนี่ย กำลังไฟมันอ่อน มันก็ดับไปเลยดับไปเลยคราวนี้ความมืดก็เข้ามาคลุม แทนที่ งั้นหน้าที่ของเราคือว่าก็พยายามที่จะ เจริญสติให้ต่อเนื่อง แต่ความต่อเนื่องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราคุมไม่ได้นะ เราไม่สามารถจะบังคับให้สติมัน เกิดขึ้นได้ต่อเนื่องแต่เราสามารถที่จะ เจริญหรือว่าบ่มเพาะสติเหมือนกับที่เรา รดน้ำต้นไม้เราไม่สามารถจะบังคับต้นไม้ให้โต ได้อย่างที่เราต้องการแต่ว่า ถ้าเราสร้างเหตุปัจจัยอยู่บ่อยๆนะเช่นรดน้ำพรวนดินให้ใส่ปุ๋ยต้นไม้ก็โตขึ้นเรื่อยๆการเจริญสติเราก็ นะ ก็อาศัยนะการที่ เราได้ฝึกปฏิบัติถูกวิธี ก็คือการที่เราได้ เห็นอารมณ์ต่างๆอยู่เรื่อยๆเผลอไปไม่เป็นไรเผลอไป รู้สึกตัวระลึกขึ้นมาได้กลับมาใหม่ เผลอไป ระลึกขึ้นมาได้กลับมากลับมา การที่ได้กลับมาบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้สตินี้ว่องไวกระฉับกระเฉงปราดเปรียวมากขึ้น สติก็จะจำ สภาวะอารมณ์ต่างๆได้ได้แม่นขึ้น พอมันเกิดขึ้นปุ๊บก็จำได้ปั๊บว่าอ๋อนี่แหละ ไอ้นี่แหละคือตัวโกรธอ๋อไอ้นี่แหละคือ ตัวตัวทุกข์ ไอ้นี่คือคือความฟุ้งซ่านอุทธัจจะกุกุจจะ เราไม่ได้เรียกชื่อไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อนะเพียงแต่ว่าเพียงแต่รู้ รู้สภาวะของอารมณ์ หรือรู้ว่าจิตมันเสียสมดุลไปเวลาเราเวลาเราดีใจก็ตามเสียใจก็ตามเนี่ยจิตมันจะ จิตมันจะเอียง จิตมันจะเสียปกติไปดีใจก็ทำให้จิตเสียปกติ เสียใจก็ทำให้จิตนี่ ไม่เป็นปกติมันแกว่งอ่ะเราจะเรียกว่ามันกระเพื่อมก็ได้ สติที่ไวเนี่ยเพียงแค่กระเพื่อมนิดหน่อยก็รู้แล้ว แต่ถ้าสติไม่ไวเนี่ยก็ต้องกระเพื่อมแรงๆถึงจะรู้ แต่เมื่อสตินี้ได้ ได้คุ้นเคยกับอาการกระเพื่อมของจิตอยู่บ่อยๆ ก็จะจำได้นะเพียงแค่กระเพื่อมนิดเดียวก็จะรู้ เมื่อรู้แล้วก็ นะ แม้จะคิดเพียงแป๊บแป๊บเดียวเนี่ย พอพอสติ รู้เข้านะ จิตมันก็หยุดคิดไปเอง ไอ้การที่จิตลักคิดเนี่ยมันก็เหมือนกับเหมือนกับขโมยนะ ขโมยเนี่ยเวลา เจ้าบ้านนี่เห็นเนี่ย ว่ามันกำลังขโมยหรือกำลังเข้ามาปล้นของในบ้าน พอมันรู้ว่าเจ้าของเห็น หรือเพียงแค่เจ้าของเปิดไฟ นะมันก็เพ่นแล้ว เพราะว่ามันกลัวที่จะมีคนเห็น เจ้าของบ้านไม่ต้องมีปืนนะไม่ต้องมีอะไร ไม่ต้องมีกำลังเข้มแข็งอะไรมากเพียงแค่ว่าเปิดไฟ นะหรือว่า ทำท่าว่าจะเข้ามา เห็นมัน มันก็หายไปแล้ว นะอาการจิตเมื่อมันลักคิดหรือมันมันโกรธหลงโกรธนะ ลักคิดหรือหลงโกรธหรือหลงเกลียดนะ อาการเหล่านี้มันเกิดจากความหลงทั้งนั้นแหละ มันเหมือนกับ โจรที่เข้ามาที่เข้ามา แอบมาปล้นจิตของเรา นะแอบมาครองจิตของเราแต่เมื่อเราเห็นเข้า มันก็หลบไป มันอาย อย่างที่เคยเล่าว่าเนี่ยมารเนี่ยมัน มันกลัว กลัวคนรู้ทัน มันจะปลอมมันจะป่วนยังไง อย่างเช่นมันเคยเข้าไป เช่นพระพุทธเจ้านี่กำลัง กำลังทรมานพรหมทรมานก็คือว่ากำลัง จะทำให้พรหมเนี่ย เปลี่ยนความคิดว่าตัวเองนี่เป็น เป็นอัตตาหรือเที่ยง พกาพรหมเนี่ย ก็มีพรหมอีก มานี่ก็เข้ามาสิงอีกพรหมอีกคนหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตนหนึ่ง แล้วก็ต่อว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ไม่ว่าแล้วก็บอกว่าเนี่ยเพียงแต่บอกว่าเนี่ยมารผู้มีบาป เรารู้จักเจ้านะเจ้าอย่ารู้ว่าเราไม่รู้จักเจ้า เพียงแค่นี้แหละมันก็มันก็หลบไปเลยมันก็ หลุดออกจาก พรหม หรือว่ามารนี่มันเข้ามาสิงในท้องของพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะก็ไม่ไม่ได้ใช้อิทธิฤทธิ์อะไรมากก็เพียงแต่บอกว่าเนี่ยมารผู้มีบาปเรารู้จักเจ้านะ อย่าไปนึกว่าเราไม่รู้จักเจ้านะ มาเนี่ยพอมันรู้หรือพอมัน พอพอ มีคนรู้ทันหรือพอมีคนเห็นอุบายของมัน มันก็ไปเองนะ ไอ้กิเลสที่มันมาลักคิดหรือมันมาทำให้เราหลงโกรธเนี่ยมันก็กลัว กลัวสติที่จะเห็นมันเหมือนกัน แต่ว่าไอ้การเห็นของเราด้วยสติเนี่ยมัน มัน ถ้ามันไม่ต่อเนื่อง มันไม่มีกำลัง เกิดแล้วก็ดับดับแล้วไม่ขึ้นต่อไม่เกิดต่อ นะ ก็ อารมณ์ อกุศลต่างๆพอมันเห็นสติดับไปมันก็เข้ามา เล่นงานจิตเหมือนเคย นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกให้สติของเรานี้ นะว่องไวปราดเปรียวที่เรียกว่าแม้จะเกิดและดับแต่ก็ เกิดใหม่อย่างถี่ยิบนะ อันนี้เป็นเรื่องการฝึก นี่การปฏิบัติเนี่ยมันก็ เราก็อาศัยสตินี่แหละเป็นเป็นผู้ เป็นผู้รู้นะ เป็นผู้เห็น ไอ้คำว่าผู้รู้ผู้เห็นนี่เราก็ก็พูดไปตามภาษานะ ภาษาสามัญเพื่อให้เข้าใจง่าย จริงๆแล้วก็ต้องมีสัมปชัญญะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสติสัมปชัญญะนี่เป็นของคู่กัน สติคือระลึกได้สัมปชัญญะคือรู้ตัว แต่แล้วก็พูดรวมๆกันไปว่าเนี่ยสติคือ ระลึกได้บ้างละสติคือความรู้ตัวบ้างละนะ เมื่อรู้ตัวแล้วมันก็สลัดอารมณ์ต่างๆไปได้ ในการเจริญสติเนี่ยเราก็ ทำนะ ทั้งโดยอาศัยรูปแบบ นะคือการ สร้างจังหวะเดินจงกรมโดยอาศัย สภาพแวดล้อม ที่มาช่วยให้การปฏิบัติของเรา เป็นไปได้สภาพแวดล้อมของเรา มันช่วยให้ความคิดมันน้อยลง นะเมื่อความคิดน้อยลงแล้วมันก็เหมือนกับว่า มันไม่มีอาหารกินหรือมีอาหารน้อยมันก็อ่อนแรงมันจะมันก็ไม่ปราดเปรียวเหมือนก่อน แต่ขณะที่เราปฏิบัติอยู่ด้วยสติของเราก็ปราดเปรียวมากขึ้น ก็สามารถที่จะวิ่งไล่ทัน นะความคิด หรืออารมณ์ความรู้สึกได้ นะ ถ้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันมีสิ่งกระตุ้นเยอะ ความคิดของเราก็ปราดเปรียว มันเก่งในการคิด เราคิดได้เรื่อยๆความคิดก็ไว สติ ซึ่งยังไม่ได้พัฒนาก็ตามไม่ทัน แต่พอเรามาอาศัยสภาพแวดล้อมอย่างในวัดหรือว่าการมาเก็บอารมณ์อย่างนี้ มันไม่มีเรื่องที่จะมากระตุ้นให้เกิดความคิดมากข่าวสารต่างๆก็ไม่มี โทรศัพท์จดหมายต่างๆก็ไม่ค่อยได้รับรู้เพราะฉะนั้นความคิดมันก็ค่อยอ่อนแรงไป ถึงแม้มันจะหาเรื่องคิดต่างๆมากมายแต่มันก็คิดได้น้อยลง เมื่อคิดได้น้อยลงหรือคิดได้ช้าช้าลงสติก็ ก็เริ่มจะพอฟัดพอเหวี่ยงกับมันได้ นะ อันนี้ก็ทำให้สตินี่ก็โตขึ้นโตขึ้นได้เรื่อยๆเพราะว่าได้คู่ซ้อมที่ ได้คู่ซ้อมที่ ที่พอแก่ฝีมือ เมื่อคนฝึกใหม่ๆนักมวยใหม่ๆนี่ถ้าเจอคู่ซ้อมหนักๆตัวใหญ่ๆเนี่ยมันก็ไม่มีทางเจริญ ไม่มีทางที่จะเก่งได้ แต่ถ้าเกิดเจอคู่ซ้อมที่พอพอฟัดพอเหวี่ยงกัน สติก็โตขึ้นได้นะ แล้วเราก็ต้องการปฏิบัติเนี่ยในรูปแบบก็คือการพยายามที่จะสร้าง หรือหาคู่ซ้อมที่มันพอฟัดพอเหวี่ยงกับสติ ในขณะที่สติก็ได้รับการขุนการบำรุง ก็มีกำลังที่จะสู้กับ คู่ซ้อมซึ่ง อดอาหารมาหลายวันหรือว่ากินบ้างไม่ได้กินบ้างมันก็ ก็เลยพอที่จะเอาชนะได้ แต่ว่ามันก็มีการปฏิบัติในชีวิตประจำวันในอิริยาบถประจำวันด้วยซึ่งเราก็ต้อง เอ่อต้องต้องใส่ใจ การปฏิบัติในรูปแบบการปฏิบัติ นอกรูปแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยเกื้อกูลกัน แต่ว่า นะ เอาถึงเอาถึงที่สุดแล้วนี่นะ การปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ อย่าง อาจารย์ประโมทนะซึ่ง หลายท่านในที่นี้ก็รู้จักนะซึ่ง ท่านเป็นผู้ที่ศึกษามาก จากครูบาอาจารย์หลายสำนักแล้วก็โดยเฉพาะทาง สายของพระอาจารย์มั่น ท่านอาจจะบวชได้ห้าหกพรรษาแต่ว่าปฏิบัติตั้งแต่เป็นฆราวาสมา สามสิบสี่สิบ ปี แล้วท่านก็ศึกษา มาหลายสำนักมาก โดยเฉพาะทางด้านของ สายของพระอาจารย์มั่น แล้วท่านก็ได้พูดถึงพระอาจารย์มั่นไว้ว่า พูดถึงคำพระอาจารย์มั่นก็ได้สอนว่าจริงๆแล้วเนี่ยหัวใจของการปฏิบัติธรรมก็คือการเจริญสติในชีวิตประจำวัน นะถึงแม้ว่าท่านจะแนะให้ลูกศิษย์ได้บำเพ็ญสมถกรรมฐานมาก แต่ว่า ก็ได้ ย้ำให้เมื่อออกจาก จากกรรมฐานแล้วก็ให้มีสติ รู้กายรู้ใจอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็คือท่านศึกษาไปรวมทั้งมาศึกษาหลวงพ่อเทียนก็พบว่า คำสอนของอาจารย์มั่น โดยแก่นแท้แล้วนี่ก็ ก็เข้าได้หรือว่าสอดคล้องกับที่หลวงพ่อเทียนได้ ได้ได้ย้ำเอาไว้ นะก็คือเรื่องการมีสติรู้กายรู้ใจ ท่านก็ได้ ตั้งข้อสังเกตว่านะ ในการปฏิบัติเนี่ย ถ้าจะให้เลือกระหว่างการมา ทำใจให้สงบ แล้วก็กับการมาให้มีสติรู้ในชีวิตประจำวันคือรู้กายรู้ใจเนี่ย ถ้าให้เลือกนะท่านว่าไอ้การมีสติรู้กายรู้ใจในชีวิตประจำวันนี้สำคัญกว่า คือถ้าจะตัดทิ้งอะไรก็ตัดได้นะแต่ว่าอย่าอย่าตัดอย่าทิ้งเรื่องการ เจริญสติในชีวิตประจำวัน คือการรู้กายรู้ใจ ไม่ให้เจริญสติเพื่อให้ใจสงบอย่างเดียวนะอันนั้นมันจะกลายเป็นสมถะอย่างที่พูดไว้เมื่อเช้า แต่ให้มีสติจนกระทั่งเราเห็นกายเห็นใจจริงๆไม่ใช่พอใจกับความสงบแม้จะสงบก็รู้ว่าสงบนะแม้ไม่สงบก็รู้ว่าไม่สงบ การการทำที่นี่เป็นเรื่องสำคัญ แต่พูดอย่างนี้บางคนก็บอกว่าเออ ก็ดีแล้วฉัน เจริญสติในชีวิตประจำวันก็ได้เพราะฉะนั้นฉันไม่ต้องมาวัดก็ได้ บางทีเราก็ไม่รู้ไอ้ที่คิดอย่างนั้นเนี่ยมันกิเลสมันหลอกให้คิดหรือเปล่าเพราะกิเลสมันไม่อยากจะ ละทิ้งความสะดวกสบายในเมืองมาอยู่ในในป่าหรืออยู่ในวัดนะ กิเลสนี่มันฉลาดมันจะหาเรื่อง นะให้เราเนี่ยไม่ไม่ปฏิบัติพอมันได้ยินว่าเออการเจริญสติในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องสำคัญกว่า มันก็บอกว่างั้นฉันไม่ต้องมาปฏิบัติแล้วนะที่วัดฉันไม่ต้องมาเก็บอารมณ์แล้วนะฉันไม่ต้องมา มาอยู่อย่างนี้ให้ลำบากนะฉันก็อยู่บ้านอยู่ในเมือง อันนั้นอาจจะเป็นกิเลสก็ได้ที่คิดอย่างนั้นนะ เพราะว่า คนที่ตั้งใจจริงๆเนี่ยนะเขา เขาก็จะรู้ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเจริญสติในชีวิตประจำวัน เพราะมันมีเรื่องกระตุ้นให้ไป ฟุ้งซ่านอยู่เรื่อยๆมันมีเรื่องที่จะยั่วยุให้กิเลสนี้ขึ้นมาครองใจ โดยทำให้ใจนี้หลง หลงไปกับอารมณ์หลงไปกับความคิดต่างๆเอาเข้าจริงๆนะคนที่บอกว่าฉันจะเจริญสติในชีวิตประจำวันได้เอาเข้าจริงๆก็ ก็อาจจะเหลวนะเพราะว่า มันถูก นะถูกความหลง นะความลืมนี่กลืนกินเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ บาง การที่จะปลีกตัวมาปฏิบัติ นะในสถานที่อย่างนี้ นะหรือว่า ในที่ไหนก็ตามเนี่ยมันก็จำเป็นโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยมีวินัย ไม่ค่อยมีวินัยก็หมายความว่า ปล่อยตัวไปตามกระแส คนที่ปล่อยตัวไปตามกระแสสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็ปฏิบัติเท่าไหร่ในชีวิตประจำวันก็ไม่มีทางจะเจริญได้ แต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่เนี่ยนะมี มีสภาพแวดล้อมมีครูบาอาจารย์มีเพื่อน ก็คอยเป็นกำลังใจ และขณะเดียวกันก็คอยที่ทำให้เราต้องคอยระมัดระวัง นะเพราะว่าคนเรามันก็ ก็ยังมีมานะอยู่นะก็กลัวเสียหน้ากลัวอับอาย พอเห็นคนอื่นปฏิบัติก็ ก็ต้องปฏิบัติบ้างไม่ใช่เพราะอะไรคือกลัวอาย ความคิดแบบนี้มันก็มีประโยชน์เหมือนกันก็คือทำให้ ไม่เฉยแฉะนะไม่ปล่อยตัวปล่อยใจ ซึ่งตรงข้ามกับเวลาอยู่คนเดียว มันไม่มีคนเห็นนะไม่มีคนเห็นก็เลยกิเลสมันก็ได้ช่อง มีคนเขาบอกว่าเวลาคน เรามันอยู่ท่ามกลางสายตาของผู้คนเนี่ย โอกาสที่จะทำชั่วนี่มันก็น้อยลง โอกาสที่จะเห็นแก่ตัวมันก็น้อยลงโอกาสที่จะทำตามกิเลสมันก็น้อยลง ถ้าเรา อยู่ท่ามกลางผู้คน อันนี้เขาเรียกความโปร่งใสความโปร่งใสคือใครๆก็เห็นได้ ว่าการมาอยู่ในสภาพเช่นนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าพาชีวิตของตัวเองเข้ามาอยู่ในความโปร่งใส คนก็เห็นก็ทำให้เกิด ความกระตือรือร้นที่จะปฏิบัติ นะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะ สำหรับผู้ที่ ไม่สามารถจะครองตนให้ ให้อยู่ในการปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าคนที่มีสติหรือว่ามีความตั้งใจ นะ อย่างเด็ดเดี่ยวเนี่ยอยู่อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้อยู่ในเมืองก็อยู่ได้อย่างอาจารย์ปราโมทนี่ก็ปฏิบัติตั้งแต่เป็นฆราวาสก็เรียกว่า อยู่ในเมืองนะก็ได้อาศัยดูจิตดูใจมาตลอด นะก็ ก็มีความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติมาตั้งแต่ก่อนเป็นก่อนจะบวชพระแล้ว ใครๆหลายคนก็นับถือเป็นอาจารย์ นะซึ่ง ซึ่งจาก การปฏิบัติจากงานเขียนจากการพูดของท่านก็ ก็ทำให้เห็นได้ว่าท่านก็มีการปฏิบัติหรือว่าบรรลุธรรมได้ขั้นสูงเหมือนกัน นะแล้วซึ่งทำให้ท่านเห็นเลยว่าโอ้ สายการปฏิบัติอย่างพระอาจารย์มั่นกับของหลวงพ่อเทียนนะซึ่งท่านก็เคารพมากเนี่ย ถึงที่สุดแล้วก็ไม่ได้ต่างกันเลย แต่คนส่วนใหญ่ไปติดอยู่ที่ อยู่ที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรือหรืออยู่ที่รูปแบบ ก็เลยเห็นเป็นว่า มัน แตกต่างกัน ท่านก็เห็นเลยว่าโอ้แบบหลวงพ่อเทียนนี้นะการปฏิบัตินี้ ก็เป็นวิปัสสนาได้นะแต่ว่าคนที่จะเข้าใจแนวการปฏิบัติของท่านและปฏิบัติได้ถูกวิธี ก็ไม่ใช่ว่าจะมีมากนะปฏิบัติไปกลายเป็นสมถะก็มีแต่ว่าอันนี้ถ้าเราเข้าใจหลักการปฏิบัติและปฏิบัติ ทั้งในรูปแบบก็ดีทั้งในชีวิตประจำวันก็ดีมันก็จะทำให้เรา เจริญก้าวหน้าได้มากขึ้น